นี้เสนอเมนู ไข่คั่วเล็บมือนาง น้ำมันเดือดแล้ว พริก หอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมลงไป ใส่เล็บมือนางลงไปครับนะครับเล็บมือนาง แล้วก็จะใส่ไข่ลงไป เวลาเราใส่ไข่รอแป๊บหนึ่งครับให้ไข่เขาจับตัวก่อน อย่าเพิ่งคน อ๋อจะไหม้แล้ว ยีโนโมโตะเข้าไปครับ ยีโนโมโตะ ผงเห็ดหอม พริกไทย นะครับน้ำปลานิดเดียวครับ โรยด้วย ใบหอม เป็นนันเสร็จครับ คั่วไข่เล็บมือนาง มาครับคั่วไข่ ใส่เล็บมือนาง กินกับข้าวไรเบอรี่ ครับ อืม เหมาะขนาด